มายืนอยู่ในไร่ข้าวโพดอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีนะครับ แล้วก็ยืนอยู่กับคุณยายเรียบร้อยแล้วครับสวัสดีครับคุณยาย
จ้า สวัสดีจ้า
คุณยายชื่ออะไร
ชื่อสมพิรักษ์สกุลจ้า
ข้าวโพดของคุณยายเนาะ
จ้า
นะครับมันประมาณกี่ไร่ทั้งหมดแหละรวมกันเนี่ยทั้งหมดเนี่ย
50 กว่าไร่จ้า
50 กว่าไร่
จ้า
เห็นบอกว่าปลูกทุกปีไม่ค่อยได้ฝัก
ไม่ค่อยได้ฝักจ้ะ
<laughs> ทำไมอะทุกปีที่ผ่านมาเป็นไง
มันก็มีเม็ดมั่ง ไม่มีเม็ดมั่ง แล้วก็ฝักก็น้อยๆ จ้า
แล้วปัญหาพวก การเจริญเติบโตความสมบูรณ์
ก็ไม่งาม ต้นก็ไม่ใหญ่อย่างนี้ จ้ะ ต้นน้อย
นะครับ
จ้ะฝักก็น้อย
แล้วหมดค่าปุ๋ยอะไรเยอะไหม
หมดเยอะจ้ะ ปีกายนี่หมดมาก
นะที่หมดมากนี่มีค่าอะไรบ้าง
ค่าปุ๋ย ปุ๋ยตอนฉีด แล้วก็ปุ๋ยตอนฝัก ปุ๋ยตอน ที่มันกำลังจะออกดอกอะจ้ะ
หมดค่าปุ๋ยเยอะ
จ้ะ ขาดทุน <chuckles>
ขาดทุน
จ้ะ
<laughs> น่าสงสารจังเลย
<chuckles>
อ้าวแต่ปีนี้รู้สึกว่าไม่เหมือนกับทุกปีเนาะ
ไม่เหมือนจ้ะ
ไม่เหมือนยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ลงทุนน้อย ปุ๋ยก็ใช้น้อย แต่ว่าต้นอวบใหญ่ ฝักก็ใหญ่ เมล็ดก็เต็ม
นะครับ เนี่ยคุณยายแหวกให้เราดูนะเมื่อกี้นะ
จ้า
แหวกให้เราดูหลายฝักเลย เนี่ยคำว่าเมล็ดเต็มคือแบบนี้เนาะคุณยายเนาะ
จ้า
และแน่นอนครับเคล็ดลับของคุณยายปีนี้ใช้อะไร
จ้า ใช้โฟทีเนี่ย
นี่รวมๆแล้วฉีดไปกี่ครั้ง
3 ครั้งจ้า
3 ครั้ง
จ้า
ติดใจไหม
ติดใจจ้า ปีหน้าก็ใช้ตัวนี้แหละ ลงทุนน้อย
สุดยอดจริงๆสุดยอดจริงๆรู้สึกว่าจะใช้ตัวขวดด้วยใช่ไหม
พอออกฝักก็ใช้ขวด
นะครับก็มี
จ้า
4T กับ
ออกแค่
Booster เนาะ
จ้า
สุดยอดจริงๆเลย
จ้า
วันนี้ต้องขอบคุณคุณยายครับเรียกว่าประทับใจมากๆนะครับปีหน้าจะใช้อีกแน่นอน
จ้า จ้า ใช้ เพราะลงทุนน้อย
ลงทุนน้อยแต่ได้ผลผลิต
ได้ผลผลิตดี
นะครับนี่ครับมีฝักทุกต้นจริงๆครับ
จ้า
ของคุณยายครับ
ฝักใหญ่เม็ดเล็กเต็ม เมล็ดเต็ม
เดี๋ยวก็จะเรียกว่า ผลผลิตไม่น่าพลาดปีนี้นะ
จ้า
สมใจเลยแล้วก็ที่สำคัญต้นยังมีความสมบูรณ์อยู่เลย
จ้า จ้า ไม่เหลือง
นะ
ใบล่างไม่เหลือง
โอเคเลยวันนี้ขอบคุณครับที่ติดตาม
จ้า สวัสดีจ้า
ครับ